สวัสดีค่ะ วันนี้แขจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเลนส์กรองแสงสีน้ำเงินกันค่ะ ปัจจุบันตัวเลนส์เขามีการพัฒนา เพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานของคนในยุคปัจจุบัน อย่างเช่นตัวเลนส์กรองแสงสีน้ำเงิน ตอนนี้ผิวเลนส์ไม่จำเป็นต้องเป็นสีม่วงอมฟ้าเสมอไป อย่างเช่นแว่นตัวนี้ จะสังเกตว่าหน้าเลนส์จะเป็นสีม่วงอมฟ้า ซึ่งเขาจะใช้หลักการสะท้อน ส่วนแว่นตัวนี้จะไม่ใช่หน้าเลนส์ม่วงอมฟ้า แต่เป็นเลนส์กรองแสงสีน้ำเงินเหมือนกัน แต่เขาจะใช้หลักการดูดซับในเนื้อเลนส์ซึ่งความอมเหลืองจะแตกต่างกัน ตัวเลนส์ที่ใช้หลักการสะท้อนจะมีความเหลืองที่มากกว่า ส่วนตัวเลนส์ที่กรองแสงสีน้ำเงิน แต่ใช้หลักการดูดซับในเนื้อเลนส์จะมีความเหลืองที่น้อยกว่า แต่ประสิทธิภาพการใช้งานหรือประสิทธิภาพการกรองแสงสีน้ำเงินได้เท่ากันค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม เชิญได้เลยนะคะที่ร้านแว่นอินเตอร์ สาขาข้างตลาดพันล้านค่ะ